กลุ่มชาวประมงบ้านทับละมุเดือดปิดการสัญจรทางบกและทางทะเลกว่า 3 ชั่วโมง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มชาวประมงบ้านทับละมุโดยการนำของนายทวีแพรใหญ่กรรมการสมาคมประมงทับละมุนายบุญชูแพรใหญ่นายกสมาคมประมงทับละมุและนางสาวเฉลิมศรีแพรใหญ่กำนันตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงารวมตัวประท้วงการทำงานของฐานเรือของฐานทัพเรือพังงาที่ได้ทำการตรวจจับเรือประมงของผู้ประกอบการอย่างไม่เป็นธรรมในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา โดยการนำเรือประมงขนาดใหญ่กว่า ห้าสิบ ลำปิดปากอ่าวคลองบ้านทับละมุหน้าฐานทัพเรือพังงาหมู่สี่ตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาส่งผลให้เรือนักท่องเที่ยวที่กลับจากหมู่เกาะซิมิลันไม่สามารถนำนักท่องเที่ยวมาขึ้นฝั่งได้ จากนั้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกลุ่มชาวประมงบ้านทับละมุได้นำรถบรรทุกห้องเย็นและรถกระบะติดเครื่องขยายเสียงปราศัยโจมตีการทำงานของฐานเรือและได้ปิดถนนทางเข้าบ้านทับละมุเพื่อเรียกร้องให้นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาไปรับหนังสือร้องเรียนด้วยตนเอง จนกระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีปรากฏว่าผู้ราชการจังหวัดพังงาได้ส่งนายขันตีศิลปะปลัดจังหวัดพังงาและนายอำเภอท้ายเหมืองไปเจรจาขอให้ยุติการใช้เรือปิดปากอ่าวและใช้รถยนต์ปิดทางเข้าบ้านทับละมุทำให้กลุ่มแกนนำและผู้ชุมนุมไม่พอใจพากันเคลื่อนรถยนต์ออกไปปิดถนนเพชรเกษมสายตะกั่วป่าภูเก็ตซึ่งใช้เป็นเส้นทางไปกรุงเทพมหานครและจังหวัดภูเก็ตส่งผลให้รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านไปมาได้ ทำให้นายธำรงเจริญกุลต้องเดินทางไปรับหนังสือร้องเรียนด้วยตนเองโดยมีพลเรือตรีวีรพันธ์สุขก้อนผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงาร่วมรับหนังสือร้องเรียนด้วย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้ชี้แจงกับกลุ่มผู้ชุมนุมว่าตนจะเป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างตัวแทนผู้ชุมนุมกับฐานทัพเรือพังงาเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดจึงยอมนำรถออกจากถนนเปิดให้รถยนต์ที่ใช้เส้นทางดังกล่าวผ่านไปมาได้พร้อมกับยอมนำเรือที่ออกไปปิดปากอ่าวกลับเข้าฝั่งเปิดให้เรือนักท่องเที่ยวและเรือประมงอื่นๆผ่านไปมาได้ตามปกติในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที นายทวีแพรใหญ่กรรมการสมาคมประมงทับละมุเปิดเผยว่าการปิดเส้นทางสัญจรทั้งทางน้ำและทางบกในวันนี้เพื่อประท้วงการทำงานของพลเรือโทธราธรขจิตสุวรรณ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามโดยการส่งกำลังพลจากทัพเรือภาคที่สามเข้าจู่โจมตรวจค้นและยึดเรือประมงพร้อมทั้งจับลูกเรือประมงซึ่งเป็นแรงงานต่างชาติเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาและฐานเรือแสดงอาการก้าวร้าวข่มขู่ทำให้กลุ่มผู้ประกอบการเรือประมงของบ้านทับละมุไม่กล้านำเรือออกไปหาปลาเป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการที่กำลังประสบปัญหาขาดทุนในระหว่างช่วงมรสุมและปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงก็เป็นปัญหาระดับชาติตนจึงอยากเรียกร้องให้ทัพเรือภาคที่สามปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาไม่เลือกปฏิบัติซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงในพื้นที่ระหว่างฐานเรือกับประชาชนซึ่งมีแนวโน้มความขัดแย้งขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเห็นว่าได้มีคำสั่งห้ามกำลังพลทหารเรือทุกนายไม่ให้ช่วยเหลือเกี่ยวข้องกับชุมชนโรงเรียนและวัดในพื้นที่ทั้งหมด ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนการประท้วงได้เข้าไปติดต่อขอสัมภาษณ์ผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงาในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ไม่สามารถติดต่อได้โดยได้รับคำตอบจากหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือพังงาว่า ถ้าไม่มีนัดหมายล่วงหน้าก็ไม่สามารถเข้าพบได้
ต้องสู้ เราสู้มาจะเป็นปลาจะเป็นทะเลแล้วเป็นเมืองแล้ว เราต้องสู้
ครับก็ต้องฝากท่านว่าครับ เราต้องขอบคุณที่ก่อความเดือดร้อน ทุกคนที่มาวันนี้ คงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ยิ่งอยู่ท่านผบ.ฐานทัพย้ายมาใหม่ และผมเองนั้น ได้สดับรับฟัง จากพี่น้องชาวบ้าน และบรรดาข้าราชการมาตลอด ปัญหาแก้ได้ครับ เราจะต้องปรึกษาหารือร่วมกัน
ร่วมมือกันนะครับทั้งภาคประชาชนแล้วก็ทางข้าราชการนะครับก็รับปากว่าเราจะต้องมีการหารือกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายเพราะนั้น ผมเองเนี่ยในฐานะผู้บัญชาการนะครับรับผิดชอบตรงนี้ผมคง ให้คำตอบอะไรพวกท่านวันนี้เวลาเนี้ยบนเวทีนี้ไม่ไม่ได้นะครับผมก็รับไว้ว่ามีการหารือกันแล้วก็ท่านผู้ว่านี่ก็รับแล้วจะเป็นผู้ที่ประสานแล้วก็พูดคุยกันนะครับผมคงยืนยันได้ได้เท่านี้ครับว่าเรายินดีที่จะรับไปร่วมมือกันพิจารณาต่อไปนะครับเพราะว่า